ย ออกไปได้ ออกไปได้ อ้าย อ้าย อะไรจูจิน มันมองไม่เห็น ไหนมัน ไหน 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 ไอ้ ไอ้ โอ้ ไหนนะ วันจันทร์อังคารพุธให้อาม่าฟัง
จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์
เอาพูดดีๆ เอานับหนึ่ง สอง สามให้ฟัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
10 แล้วก็อะไร
11 12 13 14 15 ก็ไหน